ขอกราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้าทุกท่านและก็สวัสดีท่านผู้รับชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้คณะสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์นะครับ มาที่พระธาตุย่าม่อนนะครับ วันนี้จุดประสงค์ มาทำอะไรนะครับก็ผมจะขอเกริ่นนำนิดหนึ่งจะขอให้ เลขาธิการสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์คือนิรันดรชัยศรี
ครับสวัสดีครับ
นะครับ และก็ดวงแก้วอดีตนายกนะครับคารินทานะครับคนนี้ส่วนท่านสุดท้ายเสื้อลายนะครับ เสื้อลาย <laughs> คุณสมเทแก้วกานะครับซึ่งเป็นนายทะเบียนของสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นผู้สนับสนุนสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็คือชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรฮะ
งามตาพิษเพ็งค่ะ
งามตาพิษเพ็งเป็นอะไรกับนายกสมาคมนะ
เป็นที่ปรึกษา
ที่ปรึกษานายกค่ะ
และเป็นคนนี้นะครับเป็นคนสำคัญมากนะครับ พาผมไปได้ทุกที่ ผมเป็นอสม อาศัยเมียขับรถตลอดนะครับ ส่วนด้านหลังนี่คือใครครับแนะนำตัวหน่อย
เพื่อนบ้านค่ะติดตามผู้ติดตามค่ะ
เป็น คนสุดท้ายฮะ
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามนะครับ ต่อไปนะครับก็ขอเชิญ เลขาธิการสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์นิรันดรชัยศรีนะครับ และเป็นโฆษกของสมาคมด้วยเชิญครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในความจำดีมากนะครับขอเชิญครับ
ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าทั่วประเทศนะครับและพี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศทั่วโลกครับที่ชมคลิป ของสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ ต่อเนื่องอีกนิดนะครับจากภารกิจ คลิปก่อนๆนะครับวันนี้ก็มาถึงเป้าหมาย ได้พยายามขึ้นไปบนพระธาตุย่าม่อน แต่ว่าการที่จะเดินเท้าไปอีก1 กิโลนะคงไม่ไหวแล้วนะครับเพราะเดินทางไกลแล้วก็สวมีแต่คนชั้นสูงอะ ที่มาเนี่ยสวก็คือผู้สูงวัยนะครับไม่ใช่สวในรัฐสภานะ <laughs> ครับก็คุยกันหยอกเย้ากันในฐานะที่มาถึงสถานที่ที่เคารพนะครับเพื่อให้จิตใจมัน ชุ่มฉ่ำ นะครับมีความสุขแล้วก็ตั้งใจตั้งมั่น ในการที่จะร่วมกันทำงาน ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ ได้รัฐที่ดินและสำนักพุทธรวมทั้งท่านเจ้าคณะตำบลท่านพระครูสุจินต์วรคุณนะครับ แล้วก็ท่านประธานสงฆ์ที่นี่ท่านพระครูปลัดพัสกร ฐานวีโรนะครับคงอินนะกล่าวมาในคลิปก่อนๆก็ผมได้มาสัมผัสที่นี่ก็เป็นเวลา เกือบ10 ปีนะครับแล้วก็มาจนกระทั่งมาทราบปัญหาในเรื่อง การจะขออนุญาต สร้างวัดแล้วก็ ขออนุญาตรื้อฟื้นวัดพระธาตุเป๊าะนางนะครับได้เจอปัญหาอุปสรรคก็ได้เข้ามาให้คำปรึกษาได้ช่วยเหลือในนามของสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ โดยการ อนุมัติของท่านนายกนะครับให้มาช่วยท่านมาตั้งแต่ต้นนะครับมาเข้มข้นกันจริงๆก็เมื่อปี 65 ที่ผ่านมานะครับสมัยนายกท่าน วิโรจน์นี่แหละนะครับ ก็ได้ความคืบหน้า มีหน่วยงานทางราชการเข้ามารับรู้ทั้งฝ่ายปกครองทางสำนักพุทธทั้ง ที่ดินแล้วก็ทั้งป่าไม้นะครับ
อืม
เราติดขัดตรงไหนเราก็จะไปช่วยท่านประสานตรงนั้นนะครับ
ครับผม
ประสานนี่ทั้งทางโทรศัพท์ทั้งที่ไม่อยู่ในพื้นที่แม้นั่งอยู่ในกรุงเทพก็โทรนะครับประสานจนกระทั่งคุ้นเคยกัน เป็นที่ยอมรับของทางราชการและก็มีการขอรังวัดอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งขั้นตอนต่างๆก็ได้กล่าวและคลิปก่อนนะครับก็คือว่าคืบหน้าครับส่วนปัญหาว่าจะได้เท่าไหร่นั้น
อ๋อ
ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดไม่ใช่อยู่ในพื้นที่นะครับ ยืนยันเลยนะครับ
ครับผม
<laughs> ต้องที่ส่วนกลาง หรือไม่ก็จำเป็นก็ต้องถึงศาล <laughs> นะครับก็พูดอย่างนี้เนี่ยท่านนายดวงแก้วนะครับเป็นมหาปริญญาด้วยดูแลเรื่องพวกนี้นะครับพวกเราทีมงาน ทีมที่ปรึกษาทางกฎหมายจะสามารถ ช่วยแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับ ตอนนี้เรามาในพื้นที่อาจจะได้ฟังข่าวบอกว่าจะให้แค่4 ไร่ใช่ไหมครับส่วนจะให้เท่าไหร่นั้น
อืม
ถ้ามันไม่ตามเป้าประสงค์เราก็พยายามจะให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับปัญหาอุปสรรคเราก็จะแก้ต่อไปครับเบื้องต้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าไปจะไปที่ บันไดพญานาคทั้งสององค์
พญานาคเนาะริมฝั่งโขง
พญาสุวรรณนาคราชและพญาสุโธนาคราชสำคัญอย่างไรต่อแผ่นดินสองฝั่งโขงนะครับพี่น้องสองฝั่งโขงเกี่ยวพันสายเลือดกันยังไงผมจะเล่าตำนานและประวัติศาสตร์ผสมผสานนะครับ พี่แก้วท่านทนายดวงแก้วคารินทาซึ่งเป็นทนายอาวุโส70 กว่าปี และเป็นคนเชียงราย บ้านท่าสุดอำเภอเมืองอดีตนายกของสมาคมนี้คนแรกนะครับได้มาด้วยในวันนี้นะครับก็จะขอฝาก ภารกิจเหล่านี้ ให้ไว้กับท่านทนายดวงแก้วท่านทนายสมที
สานต่อ
นะครับตอนนี้ก็ขอฟังความมั่นใจจากท่านทนายนะครับ
ครับครับโอเคครับ ก็เรา มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ก็จะต้องเดินทางเดินต่อไปเดินงานนะครับ เดินงานต่อไป มาวันนี้ยอมไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าต่างคนต่างก็ อายุมันก็อย่างว่าผมก็75แล้ว
โอ้เจ็บ
นะครับ เรายอมไม่ขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เราจะยอมสละทรัพย์สมบัติของพระพุทธศาสนาในสำนัก
โอ้นี่ซึ้งใจ
อืม
วัดวาอาราม เรายังดูแลต่อไปครับไม่ได้ท้อไม่ได้ถอย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้หยุดนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปเท่านั้น มีผู้ขึ้นไปแล้ว ก็ หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างคง สำเร็จนะครับ
ฟังท่านทนายใหญ่แล้วฟังทนายกลางหน่อยครับ
ครับก็
ท่านสมทีครับ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าและก็สวัสดี ญาติธรรมพุทธมากาศทั้งหลายนะครับ คือหลังจากที่ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้รับทราบไอ้ภารกิจที่พวกเราในนามสมาคมทางท่านเลขาท่านนายกอดีตนายกมาพร้อมกัน ก็คือว่า เท่าที่ความเป็นจริงที่มารับทราบก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยที่จะทำเป็นวัดเนี่ยนะฮะมันเกี่ยวข้องกับกฎหมาย หลายฉบับ และก็หน่วยงานของรัฐหลายภาคส่วน นะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ ทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันใช่ไหมฮะท่านรังวัดที่ดินสำนักพุทธเพื่อที่จะมาสานต่อ ให้เป็นวัดตามวัตถุประสงค์นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งน่าภูมิใจสำหรับภารกิจของพวกเราในวันนี้ครับก็คงไม่หยุดอยู่แค่นี้อดีตท่านนายกนกแก้วได้พูดถึงนะครับอย่างไรเสียก็ส่งแรงใจแรงกายมาช่วยกันนะครับ นะฮะให้ภารกิจอันนี้ให้สำเร็จรุ่งไปด้วยดีครับกราบขอบคุณครับ
สิ่งที่หวัง
สิ่งที่หวังก็คือ
จากทุกคน
ครับจากทุกคน
ผมหวังก่อน
ครับ
หวังว่า ผู้ที่มาที่นี่ไม่ใช่มาเฉพาะกาย
ครับผม
ให้ใจมา
โอ้
ใจมาด้วยน้อม ไม่ใช่ มาแต่กายแต่ใจไม่มา
ครับ
โดยเฉพาะเจ้าที่ส่วนราชการต่างๆอยากให้มาด้วยใจ
ใช่ครับ
ไม่ติดอยู่ที่เฉพาะข้อกฎหมาย
ใช่ครับ
ทำยังไงอยากให้มันเป็นพุทธบูชาให้ได้
ใช่ครับ
เอาท่านครับ
คือตรงนี้มัน ความเป็นมามีอยู่นั่นก็คือเป็นวัดอยู่ก่อนแล้วแต่ร้างไปเท่านั้นเองจะคืนสภาพให้เป็นวัดนะครับเป็นวัดเหมือนดังเดิมให้มีพระมีสงฆ์อยู่สามารถปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือปฏิบัติหน้าที่ของสงฆ์ของท่าน ที่วัดเป็นวัดเดิมอยู่แล้วแต่ร้างไปเท่านั้นเองให้ฟื้นคืนเป็นวัดดังเดิมครับ
ครับ ท่านนายก
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
สาธุ ขอจงสำเร็จครับ